สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP ที่ 2 กับผม ร้อยโทนายสัตวแพทย์ณัฐพรเทียนทอง กับ EP ที่มีชื่อว่า 6 เมษายน วันจักรี วันจักรีตรงกับวันที่ 6 เมษายน ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาจักรีบรมนาถพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี อีกทั้งยังมีการเริ่มก่อสร้างพระนครแห่งใหม่ในนามว่ากรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์อีกด้วย วันจักรีเริ่มมีครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยทรงได้ตั้งขึ้นพร้อมกับการเคลื่อนย้ายพระบรมรูปของบูรพมหากษัตริย์ 4 พระองค์มาไว้ณปราสาทเทพบิดร ซึ่งอยู่ภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พร้อมกับพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 พระชนกนาถ ซึ่งพระที่นั่งสำหรับประดิษฐานพระบรมรูปพระองค์นี้ รัชกาลที่ 6 ทรงโปรดให้ซ่อมแซมจาก พุทธปรางปราสาทเพื่อการนี้โดยเฉพาะ และได้พระราชทานพระนามว่าปราสาทเทพบิดร โดยได้มีการซ่อมแซมและประดิษฐานพระบรมรูปทั้ง 5 รัชกาลให้แล้วเสร็จในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2461 จากนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงมีพระบรมราชโองการประกาศตั้งพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูป โดยปัจจุบันวันนี้ถูกกำหนดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ราชวงศ์จักรีมีที่มาจากบรรดาศักดิ์เจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์ตำแหน่งสมุหนายก ซึ่งเป็นตำแหน่งทางราชการที่รัชกาลที่ 1 เคยทรงดำรงตำแหน่งมาก่อนในสมัยกรุงธนบุรี โดยคำว่าจักรี พ้องเสียงมาจากคำว่าจักรและตรี ซึ่งเป็นอาวุธของพระนารายณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระแสงจักรและพระแสงตรีไว้หนึ่งสำรับ และกำหนดให้ใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีสืบมาจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระนามเดิมว่า ด้วง หรือทองด้วง ทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพุธที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2279 เข้าถวายตัวเป็นมหาดเล็กในเจ้าฟ้าอุทุมพร กรมขุนพรพินิจ ต่อมาได้เข้ารับราชการในรัชสมัยของพระเจ้าเอกทัต ตำแหน่งหลวงยกกระบัตรประจำเมืองราชบุรี และปฏิบัติราชการที่เมืองราชบุรีจนกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าเมื่อพุทธศักราช 2310 ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลวงยกกระบัตรได้รับราชการอย่างแข็งขัน และมีพระปรีชาสามารถ โดยเฉพาะด้านการสงคราม สำหรับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ทรงมีหลากหลายด้าน ในด้านการเมืองการปกครอง ทรงสถาปนาราชวงศ์จักรี และกรุงรัตนโกสินทร์ให้เป็นราชธานีแห่งใหม่ โดยทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ทรงตรากฎหมายตราสามดวงขึ้น เพื่อบริหารราชการในประเทศ ด้านศาสนาทรงโปรดเกล้าให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกให้มีความถูกต้องสมบูรณ์ ตลอดจนมีการสร้างและบูรณะวัดขึ้นมากมาย ทรงส่งเสริมงานวรรณกรรมโดย เช่น พระราชนิพนธ์วรรณคดีหลายเรื่อง เช่น รามเกียรติ์ และนั่นก็คือพระราชประวัติของรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และความเป็นมาของวันจักรี แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ